ค่ะ สวัสดีค่ะ CEO ดาวนพเก้าใช่แหละ <laughs> น้ำตาเวลาอะไรนะคะ แล้วก็จริง ๆ แล้วอ่ะแล้วจะบอกว่าที่เราเข้ามาคอร์สเราเข้ามาเป็นครั้งที่3แล้วเนาะคอร์สแรกที่เข้ามาออร่าเราเป็นสีแดง เพราะว่ามีความตั้งใจอยากจะเป็น CEO กลับมาจากคอร์สนั้นใช้เวลาไม่เกิน 2 สัปดาห์ เราขึ้นเป็น CEO แบบง่ายๆ สบายๆ จริงๆนะคะ จากสถาบันพัฒนาจิตและกายนะคะ ส่วนหนึ่งแล้วก็บ้านนพเก้านั่นคือเป็นสิ่งที่เราแบบ get แล้ว คือใครคนที่ก้าวเข้ามาเป็นคนเก่งหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมิเดือนหรือว่าใครก็ตามเนี่ยค่ะ เขาใช้ของไม่ถูกต้องนู่นนี่นั่นเขาของเอามาแบบไม่ได้เยอะก็ต้องไปสถาบันพัฒนาจิตและกาย เพราะว่าเขาจะได้กระบวนการว่าอันไหนที่ต้องทำก่อนทำหลังนู่นนี่นั่นพอเขาออกมาตรงนี้ค่ะ คือเขาสามารถเป็นโรงงานผลิตกำลังใจ สร้างงานสร้างเงินสร้างรายได้ให้กับคนได้อีกเยอะ แล้วตอนเราถ้าเราเข้ามาตรงนี้ค่ะ คุณจะสำเร็จทุกมิติได้จริง การงานการเงินความรักสุขภาพ ทุกอย่างคุณจะได้จากที่นี่ แล้วการแบ่งบุญจริง ๆ เมื่อกี้เห็นไหมเราไม่ต้องใช้เงินเลย ถูกไหมเราให้อะเราให้เป็นธรรมทานเราให้อะไร เราได้สร้างบุญเราสร้างยิ่งได้ยิ่งได้ค่ะ มันไม่มีวันหมด แล้วมันเป็นอะไรที่มันดีสำหรับ ไม่ว่าจะเป็นประเทศไทยหรือว่าโลกใบนี้ด้วยซ้ำฝากไว้นะคะ